นดินครับ สุดท้ายนี้นดินมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
ไม่มีอะไรจะฝากเนาะเพราะไปฝากเคอรี่หมดแล้ว ก็เหลือแต่ว่าผู้ที่อยากจะ ดูแลร่างกาย ก็สามารถทำธาราบำบัดอย่างเดียวได้นะคะ
ขอบคุณมากครับนดิน สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชม ครั้งหน้าผมจะไปทำคอนเทนต์ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย